ต่อมานะคะ ในแผนที่สามนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำที่กำหนดให้ตรงนี้นะคะนำมาใส่ในช่องว่างหน้าตัวเลขตรงนี้นะคะ ให้ถูกต้องอ่ะเรามาเริ่มกันทำกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์นะคะ บริเวณที่ราบสูงกินีทางตะวันตกของทวีปนะคะ ก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์นะคะ ที่สองนะคะ ทะเลสาบที่เกิดจากรอยเลื่อนของหิน และมีน้ำตกที่สวยงาม บริเวณประเทศแซมเบียและซิมบับเวนะคะ ก็คือทะเลสาบวิกตอเรียนะคะ ข้อสาม ที่สูงขนาดใหญ่ทางตะวันออก เป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายต่างๆ ก็คือที่สูงเอธิโอเปียนะคะ ข้อสี่นะคะ ภูเขาที่สูงที่สุดอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร ยอดเขามีหิมะปกคลุมตลอดปีนะคะ ก็คือภูเขาคิริมันจาโรนะคะ ข้อห้า เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ในคาบสมุทรอินเดียนะคะ ก็คือเกาะมาดากัสการ์นะคะ ข้อหก ทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่กินอาณาเขตบริเวณกว้างขวางทางตอนเหนือของทวีปก็คือทะเลทรายซาฮารานะคะ ข้อเจ็ด แอ่งที่ราบลุ่มแม่น้ำทางตอนกลางของทวีป ที่รายล้อมด้วยที่สูงนะคะ ก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโก ข้อแปด ทะเลทรายบริเวณชายฝั่งทะเลด้านทางตอนใต้ของทวีปนะคะ เกิดจากอิทธิพลของกระแสน้ำเย็นเบงกิลานะคะ ก็คือทะเลทรายคาลาฮารีนะคะ ข้อเก้า ที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ มีประโยชน์ด้านการเกษตร และเป็นแหล่งอารยธรรมอียิปต์ก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์นะคะ ข้อสิบ ภูเขาหินใหม่ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็คือภูเขาแอตลาสนะคะ ค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ทวีปแอฟริกามีลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่อันดับที่สองนะคะ มีทะเลทรายที่กว้างใหญ่ก็คือทะเลทรายซาฮารานะคะ ข้อสอง ประเทศใดในทวีปแอฟริกาที่มีอาณาเขตติดต่อกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ในวงเล็บนะคะ ยกตัวอย่างมา สาม ประเทศนะคะ ประเทศอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อ่ะ ครูก็จะเอามาแค่ประเทศโมร็อกโก ประเทศอียิปต์ ประเทศลิเบียนะคะ ข้อสาม ยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกาคือยอดเขาใด และมีลักษณะพิเศษยังไงนะคะ ก็คือยอดเขาคีโบนะคะ อยู่ในเขตประเทศแทนซาเนีย มีระดับความสูงนะคะ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะ ข้อสี่นะคะ ถ้านักเรียนต้องนั่งเรือโดยสารจากเกาะมาดากัสการ์นะคะ ไปประเทศสหรัฐ สหราชอาณาจักรนะคะ จะต้องผ่านเส้นทางใดบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือผ่านช่องแคบบับเอลมัน มัมดัมนะคะ ไปทางคลองสุเอซนะคะ ผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และช่องแคบ ยิบรอลตาร์นะคะ แล้วจึงเข้าสู่ทวีปยุโรปนะคะ ข้อห้า ช่องแคบ ยิบรอลตาร์นะคะ มีอาณาเขตติดต่อทางตอนเหนือของประเทศใดนะคะ อันนี้ก็คือประเทศโมร็อกโกนะคะ ต่อมานะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ข้อความที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือเอาช้อยกอไก่ถึงยอผู้หญิงเนี่ยนะคะ มาเติมลงหน้าตัวเลขนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะคะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ ทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกานะคะ ก็คือตอบจอจานก็คือทะเลทรายซาฮารานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสอง ลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการโค้งตัวมียอดเขาสูงๆกระจายอยู่ทั่วไป อันนี้นะคะตอบสอโซ่นะคะ ก็คือ เขตที่ราบสูงภาคตะวันตกนะคะ ข้อสาม ยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกา อยู่ในประเทศแทนซาเนียนะคะ ก็คืององูก็คือยอดเขาคีโบนะคะ ข้อสี่ ทะเลสาบมาลาวี ในแอซานะคะ แทนกันยากันยีกานะคะ แอลเบิร์ตวิกตอเรียนะคะ ก็คือชอช้างนะคะ เกิดจากแผ่นดินทรุดตัวนะคะ ข้อห้า ทะเลสาบที่กว้างใหญ่ที่สุดของทวีปแอฟริกานะคะ ตอบคอควายก็คือทะเลสาบวิกตอเรียนะคะ ข้อหก ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง ตอบฉอชิงนะคะ เขตที่ราบสูงทางตะวันออกทางใต้และทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ข้อเจ็ด ลักษณะโครงสร้างทางธรณีวิทยานะคะ อยู่ในยุคหินเก่า อันนี้ตอบชอคังเชอนะคะ เทือกเขาฮักในประเทศแอลจีเรียนะคะ ข้อแปดแม่น้ำสายหลักและสายสำคัญของทวีปแอฟริกานะคะ ก็คือ ลุ่มแม่น้ำไนล์ แม่น้ำคองโก แม่น้ำไนเจอร์นะคะ ข้อเก้าเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือที่ราบแม่น้ำและชายฝั่งทะเลนะคะ สุดท้ายนะคะ ข้อสิบนะคะ เป็นบริเวณที่มีประชากรอาศัยหนาแน่นตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ก็คือแม่น้ำไนล์และแม่น้ำไนเจอร์นั่นเองนะคะ